บ้านทำ เกษตรกรรมเป็นบ้านเกี่ยวกับปลูกพืชผักต่างๆข้างทางเรียงราย
易容之术，
ก็ดูเป็นธรรมชาติที่สวยงาม
因为清朝达强王朝的粮食劫富济贫。
ก็มุ่งเข้าสู่เมืองเฉินตู อีกครั้งหนึ่ง มาถึงเฉินตูจุดสุดท้ายไฮไลท์จุดสุดท้ายก็คือถ้ามาเฉินตูจะต้องได้ชมคือ แสดงหน้ากากเปลี่ยนสีนะฉะนั้นคืนสุดท้ายแล้วก็มาชมการแสดงโชว์ว่าด้วยหน้ากากเปลี่ยนสี และก็มีรายการอื่นๆแทรกประกอบ ตามสมควร หน้ากากเปลี่ยนสีก็มี2ชุดใหญ่ๆคือเป็นหน้ากากที่เชิดหุ่นหรือหุ่นชักเปลี่ยนสีด้วยการชักหุ่นเชิดหุ่น แล้วไฮไลท์ก็เป็นหน้ากากเปลี่ยนสีจากมนุษย์จริงๆอีก ครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ ไฮไลท์สุดท้ายโชว์หน้ากากเปลี่ยนสี ที่นี่เขาก็ห้ามถ่ายรูปโดยเฉพาะวิดีโอนะกล้องถ่ายได้ เราแอบถ่ายเขาก็มาบอกว่าไม่ให้ถ่ายเราก็บอกว่าไม่รู้เรื่องไม่ภาษาสื่อกันไม่ได้ สักระยะหนึ่งเขาก็เดินมาอีกเอามือปิดหน้ากล้องแล้วก็พอรู้ว่าเขาห้ามถ่ายรูป แต่ยังไงเราก็แอบถ่ายไว้ได้พอสมควรแล้วนะครับ
หมายความว่า ถ้าคนแก่โชว์ก็เป็นวัว
ทริปนี้8วันจาก 17 ถึง 24 ตุลา 45 นะสู่เฉินตู เราก็คิดว่าได้ ความสุขสำราญนะสนุกสนานทุกคนบ่นเป็นเสียงเดียวไม่ใช่บ่นพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าประทับใจนะในความงามของธรรมชาติจิ่วจ้ายโก และหวังหลง รวมทั้งที่อื่นๆเรามาเที่ยวที่นี่เขาบอกคุ้มค่าประดุจจะไปยุโรปได้ทุกอย่างทุกรสชาตินะฮะ หิมะน้ำตกดอกไม้สีสวยงามเดินเขาขึ้นเขาลงเขา ครบถ้วน ถือได้ว่าเป็นที่ประทับตาประทับใจ
对不起，先生，这有规定的，不可以。
ท่องเที่ยวเฉินตูก็มาได้
先生，对不起，我们这儿有规。
หลาย ลักษณะ เครื่องมาเครื่องไปเครื่องกลับเครื่องมารถกลับเครื่องหรือไปรถกลับรถอันนั้นก็เป็นบรรยากาศ ในที่สุดคณะเราก็ถึงไฮไลท์จุดสุดท้ายนะคืนนี้ก็คงจะจบตรงนี้ กลับเมืองไทย กลับบ้านเรารักรออยู่ โดยสายการบิน China Southwest Airlines ของสายการบินจีน การนำเราสู่ดอนเมืองอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนก็มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ เจอกันใหม่ทริปหน้านะฮะ